สบายดีพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสาน รายการตามติดชีวิตหมอลำมือนี้สิพาไปที่วงหมอลำคณะคำผุนร่วมมิตร สัมภาษณ์พูดคุยกับผู้บริหารพ่อวิฑูรย์ผานคำที่มาที่ไปของคำผุนร่วมมิตรก่อกำเนิดขึ้นอย่างไร ไปฟังบทสัมภาษณ์ในคลิปนี้กันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ดีใจครับที่ยายหันนะครับมาเยี่ยมยามถามข่าวฮอดบ้านครับพี่น้องดีใจหลายนะครับ เพิ่นมาถามว่าความเป็นไปเป็นมาของคำผุนละมิตรเป็นแบบไหนนะครับย้อนร้อยอีกหน่อยหนึ่งครับพี่น้องคำผุนละมิตร ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีครับพี่น้องอ่าเก้าสิบเจ็ดมันเป็นเก้าสิบเจ็ดปีนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับพี่น้องณถึงตอนนี้กะหกสิบเจ็ดปีแล้วครับพี่น้องครับหกสิบเจ็ดปีแล้วพี่น้องเด้อ นะครับตะกี้กับมีคุณทวดกองศิลป์รักษาสิทธิ์ครับผมอันนี้คือทวดนะครับทวดนะครับ พ่อเป็นกองศิลป์รักษาสิทธิ์เสร็จแล้วนะครับค่อยสิมาเป็นอีพอกพันคำผุนนะครับคำผุนร่วมมิตรนี่คือคุณทวดกองศิลป์ ยกหมอลำนะครับให้ คุณพ่อคำผุนนะครับก็เลยได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น คำผุนร่วมมิตรจนฮอดสู้มือนี้ครับพี่น้องครับพ่อเขามานี่คือหลังจากที่พ่อคำผุนเสีย นะครับพ่อคำผุนเสียนี่ น่าจะปีสามสิบเจ็ดนะครับปีสามสิบเจ็ดนะครับประมาณนั้นนะครับผมก็จำว่าได้ปานไหนครับจำว่าได้ปานไหนครับหลังจากที่พ่อคำผุนเสียแล้วนะครับพี่น้องน้องไส้นะครับน้องไส้หลาเนี่ยตะกี้ผมก็ทำงานอยู่พุ่นละครับอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับเป็น คนเดียวที่ไปเฮ็ดงานบางกอกเนาะพี่น้องนอกกรุงเทพเนาะครับเนาะ พอคุณพ่อเสียปุ๊บเนี่ย น้องไส้นะครับช่วงนั้นหมอลำคำผุนละมิตรกะกระท่อนกระแท่นแล้วครับพี่น้องกระท่อนกระแท่นกระแท่นกระแท่นงานกับบ่มี่ครับพี่น้องงานกับบ่มี่นะครับปีนึงเนี่ย สิได้รับงานประมาณ สิบห้ามือถึงยี่สิบมือสำนันนะครับ ปีนึงนะครับพี่น้องปีนึงนะครับน้องไส้ก็เลยว่าสิยุบวงนะครับน้องไส้ก็เลยว่าสิยุบวง น้องไส้ก็เลยโทรไปหาผมพุ่นละครับยุ่งเทพโทรไปบอกว่าอ้ายเจ้าสิมาซอยผมบ่ ถ้าอ้ายบ่มาผมสิยุบวงนะครับพี่น้อง หลังจากที่ผมได้ยินคำว่า สิยุบวงคำผุนละมิตรนะครับ นั่นเป็นการแรกเริ่ม ที่ผมคิดสิกลับมาเฮ็ดหมอลำ นะครับกลับมาเฮ็ดหมอลำ ในวินาทีนั้นเลยครับพี่น้อง ผมบอกน้องว่า บักหลาบ่ต้องยุบ เดี๋ยวอ้ายสิลงไป นะครับ แต่กี้ก็อยู่กรุงเทพกรุงไทยกะ หน้าที่การงานก็ดีเติบนะครับเป็นถึงระดับของผู้จัดการโรงงานนะครับ ก็เลยตัดสินใจครับพี่น้องมาซอยน้องนะครับเพื่อสิให้พี่น้องได้ยินชื่อคำผุนละมิตรไปโดนๆ คำผุนละมิตรสิบ่ทิมป๋าพี่น้องนะครับนี่คือเป้าหมายของผมครับหลังจากนั้นก็เลยได้กลับมาสร้างนะครับพี่น้อง พอกลับมาสร้างแล้วนะครับ เป็นหยัง คำผุนละมิตรถึงบ่มีงานอันนั้นคือประเด็นแรกที่ผมมาเบิงผมก็เลยมาเบิงว่าเป็นหยังคำผุนละมิตรถึงบ่มีงาน นะครับเป็นหยังนะครับ คณะอื่นเขาคือมีงานคำผุนละมิตรเป็นหยังคือบ่มีงานสมัยช่วงนั้นครับคือ สมัยอีพ่อคำผุนอยู่นะครับ เล่าบ่อยากลงทุนหลาย เล่าสิเฮ็ดแบบพอเพียง นะครับมีสำใดกะเฮ็ดสำนั้นเล่าเน้นล่ำนะครับอีพ่อคำผุนเน้นล่ำนะครับแต่ว่าโลกโลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับพี่น้องโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว พอหลังจากที่ผมกลับมาปุ๊บผมกลับมาเบิงว่า อ๋อ หมอลำคณะอื่นเขาไปไกลแล้วนะครับหมอลำคณะอื่นเขาไปไกลแล้ว เขาแลนแล้วนะครับเขาใกล้สิฮอดเส้นชัยแล้ว คำผุนละมิตร พึ่งสิเก้า นะครับเขาไปไกลแล้วครับเขามีเวทีเขามีเครื่องเสียงอลังการเลยครับแต่ว่าคำผุนเฮาจังใส่ของเก่าอยู่คือเก่าอันนั้นคือจุดแรก ที่ผมมาเบิง มันก็เลยเฮ็ดให้ผมว่าเอ้าเฮาต้องไปเปลี่ยนแปลงแล้ว ถ้าเฮาบ่เปลี่ยนแปลง เฮาก็สิอยู่บ่ได้เฮาก็สิไปน้ำเพิ่นคือกัน ไปน้ำเพิ่นนี่หมายถึงว่า วงเฮาก็สิบ่มีงาน ผมกลับมาปุ๊บผมเปลี่ยนแปลงเลยครับพี่น้องครับ อันดับแรก ผมเปลี่ยนระบบการเล่นหมอลำ เปลี่ยนระบบเครื่องเสียงนะครับสาม เบิ่งว่า คนเบิ่งซุมื้อนี่มักอีหยัง เขามักแบบใด นะครับตะกี้มีคุณแม่มีคุณทวดคุณตาคุณยายไปเบิ่งหมอลำเด้อครับพี่น้อง หิวกระต้าหมากไปเบิ่งหมอลำนะครับนั่งเบิ่งลำสอดแจ้ง ซุมื้อนี่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับโลกมันเปลี่ยนไปแล้วก็คือว่าเพิ่นไปเบิ่งหมอลำนั่นคือเพิ่นต้องการความสุขเพิ่นต้องการความม่วนเฮ็ดจังไดเพิ่นค่อยสิม่วน นั่นแหละครับ คุณพ่อคำผุน เล่าล่ำอย่างเดียว ฐานแฟนคลับเล่าคนรุ่นใหม่มันก็เลยบ่มี ผมกลับมาผมก็เลยต้องเปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยแต่ว่าในเรื่องแบบของหมอลำเฮาก็ยังคงอยู่คือเก่า นะครับเพราะว่าคำผุนละมิตรคือหมอลำจ๋าอยู่แล้วนะครับหมอลำจ๋าอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเฮามาเพิ่มความ อลังการความม่วน เน้นที่สุดคือความม่วนนะครับความม่วนของพี่น้องเฮ็ดจังไดเพิ่นก็จะม่วนผมใส่เพลงเตยเข้าไปได้หลาย ครับพี่น้อง และอีกประการหนึ่งครับ ช่วงนั้นที่ผมกลับมาบริหารใหม่ๆ น่าจะม่านผมเข้ามาม่านสามปีหรือสี่ปีครับ ช่วงนั้นมันมีลิขสิทธิ์เพลง มันมีลิขสิทธิ์เพลง ผมต้องใช้คำว่าต้องขอบคุณนะครับทางแกรมมี่นะครับทางแกรมมี่นะครับ ที่เมตตาผมที่กรุณาให้ผม ผมเป็นวงแรก ที่ซื้อลิขสิทธิ์แกรมมี่ ในบรรดาหมอลำทั้งเบิดประเทศ คำผุนร่วมมิตรคือวงแรกที่เข้าไปซื้อลิขสิทธิ์ หมอลำวงอื่น ผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อบ่ นะครับ แต่ว่าช่วงที่ผมซื้อแรกๆพี่น้องเอ้ยด่ามาครับพี่น้อง คำผุนคือบิเฮ็ดจังสั่นคำผุนคือบิเฮ็ดจังซี่เฮาคือบ่ซอยกันเฮาคือบ่อยู่นำกัน แต่ว่าผมคนรุ่นใหม่เติบได้พี่น้องผมคนรุ่นใหม่เติบผมฮู้จักว่าอีหยังผิดอีหยังถูกเฮาใส่ของเพิ่นมาโดนแล้วเฮาควรจะคืนให้เพิ่นนะครับหลังจากนั้นมีกระแสโจมตีคำผุนละมิตรอย่างหลายครับพี่น้องครับ แต่ว่าเดชบุญครับพี่น้อง นะครับเจ้าภาพ เพิ่นกลับมัก สิ่งที่ผมเฮ็ดเพราะว่าอย่างว่าที่ครับ เพลงแกมมี่ตะกี้มันมีแต่เพลงหมอลำมวนๆได้พี่น้อง ผมไปเล่นทั้งใดเพิ่นก็ได้ฟังเพลงมวน เจ้าภาพขึ้นมาร้องเพลง เจ้าภาพก็ได้ฟังเพลงมวนเจ้าภาพก็ได้ร้องเพลงแกมมี่พร้อมนะครับพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ด ให้อาชีพของหมอลำเฮ็ดให้วงคำผุนละมิตร ขึ้นมาเทละน้อยครับพี่น้องขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอ้าคำผุนคือเล่นได้วงอื่นคือเล่นบ่ได้ ย้อนคำว่าผมไปซื้อลิขสิทธิ์แกมมี่ครับพี่น้องครับ อันนี้คือผลดีด้วยครับพี่น้องหลังจากนั้นมาหมอลำหลายๆคณะ เพิ่นก็แอบไปซื้อกันนะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมาบอกผมดอกแต่ว่าตอนนี้คือที่ซื้อบ่ คือที่ซื้อบ่ซื้อวงแล้วล่ะครับผม ตอนนั้นที่เพิ่นบอกว่าเฮาเป็นแกะแกะดำในวงการหมอลำ พอมองปุ๊บทันทีเลยครับ เป็นอย่าง หมู่เจ้าคือว่าผมเป็นแกะดำในวงการหมอลำ ทั้งที่ เจ้ากับบ่ได้ซอยมาซอยผมรับการรับงาน เจ้ากับบ่ได้มาซอยผมลงทุน เวลาผมบ่มีการบ่มีงาน หมู่เจ้ากับบ่มาซอยผมแต่ว่าสิ่งที่ผมเฮ็ด มันบ่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย มันเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายนั่นคือความคิดของผมตอนนั้น พ่อเว้าคำใดเสมอว่า ทำดีได้ดีไหมครับพี่น้องครับทำดีได้ดีแล้วบัดนี้คนที่ได้รับความสุขที่สุด บ่แม่นหมอลำเนี่ยครับ คนจ้างคนเบิง เฮ็ดจังใดคนเบิงคอยสิได้เบิงเพลงดีๆเฮ็ดจังใดคนเบิงเขาคอยสิม่วน เฮ็ดจังใดคนเบิงคอยสิได้ฟังเพลงม่วนๆนั่นแหละครับคือจุดประสงค์ผม สิ่งที่ผมไปซื้อลิขสิทธิ์แกรมมี่ เอามาให้ครับพี่น้องแฟนหมอลำเนี่ยฟังกันนั่นแหละครับคือจุดประสงค์เพิ่นสิว่าจังไดก็ตามผมบ่เครียดเพราะว่ามันเป็นความคิดของเพิ่นเนาะแต่ว่าผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมเฮ็ด มันถูกต้องแล้ว ครับผม
บัดนี้ช่วงที่พ่อว่ามาปรับมาปรับเป็นเอาใจวัยรุ่น ปรับเพลงเต้ยก่อนเต้ยแล้วก็ใส่ความอลังการเข้าไปในวงหมอลำปีพศเท่าใดที่พ่อเริ่มปรับเปลี่ยนคำผุนและก็กระแสตอบรับเริ่มดีขึ้น
ช่วงนั้นพ่อเขามาบริหาร สี่ปี สี่ปีนะครับพ่อก็จำไม่ได้ว่าปีใด นะครับพ่อก็จำไม่ได้ว่าปีใดนะครับ หลังจากช่วงนั้นนะคือตะกี้เขาจะมีหมอลำนะครับเต้ยออกหนึ่งก่อนเข่าหนึ่งก่อนนั่นสิไหมครับ อ่าหลังหลายสุดกะหนึ่งสองก่อนเข่ากันหนึ่งก่อนนั่นสิไหมครับพ่อมาเปลี่ยนเลยครับ เต้ยสามออกสี่นั่นสิไหมครับออกสี่เข่าสี่ พ่อเฮ็ดแบบนี้ครับเพราะหลังจากที่พ่อมาเฮ็ดปุ๊บกระแสตอบรับดีมากๆเลยครับพี่น้องจนได้รับฉายาว่าเต้ยโสตายครับพี่น้องผู้ใดอยากมักมวนผู้ใดอยากเบิ่งความมวลต้องมาเบิ่งคำผุนมิตรจนฮอดซุมือนี้ครับพี่น้องครับจนฮอดซุมือนี้ ฉายาคำว่าเต้ยโสตายเป็นแบบใดพี่น้อง ให้ฉายาเองผมบ่ได้มาเด้ แต่ว่าถามว่าเต้ยโสตายเป็นแบบใด บ่แม่นว่าตะบี้ตะบันเต้ยเด้ครับพี่น้องเฮาเฮ็ดแบบใหม่นี่หมายถึงว่า เฮาเข้าเรื่องเร็วๆเข้าเรื่องเร็วๆนะครับเข้าเรื่องเร็วๆ ปกติสมัยหมอลำเก่านี่เพิ่นสิมีทั้งเบิดหมดนะครับยี่สิบเอ็ดฉากยี่สิบสองฉาก แต่ว่าพอมีเตยเข้ามาปุ๊บมันกลายเป็นว่าหมอลำสีเสือสิบสามฉากสิบสี่ฉากครับพี่น้อง นั่นคือ ฉายาคำว่าเตยโสตายครับพี่น้องเข้าเร็วออกเร็วแต่ว่าช่วงที่มันเป็นดราม่านะครับช่วงที่นางเอกถึกตีนะครับพระเอกถึกตีนะครับตัวโกงเล่นบทโหด อันนี้เขาก็ต้องให้เวลาเขาเพียงแต่ว่าเขากำชับนะครับกำชับเขาเป็นผู้กำกับว่า ฉากนี้ต้องมีสำนีฉากนี้ต้องมีสำนี นั่นแหละครับพี่น้องคือคำผุนละมิตรตอนนี้ครับ
ความสำเร็จของคำผุนพ่อ ปีพศเท่าไหร่ที่ว่านี่คือยุคทองยุคเฟื่องฟูยุครุ่งเรืองของคำผุนที่มีคิวงานหลายที่สุดพ่อจำช่วงพศได้บ่คือจุดตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมา
ตอนนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น่าจะประมาณห้า ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด ประมาณนี้ครับพี่น้อง คิวงาน ทะลุเลยครับพี่น้องห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดหรือห้าสิบแปดเนาะประมาณนั้นนะครับห้าสิบเจ็ด
สองห้า
สองห้า ห้า ห้าแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับพี่น้องทะลุเลย
จากที่คิวงานหลายปานใดพ่อจาก
จากที่เที่ยวงาน หกสิบคิวมาเจ็ดสิบคิวมาแปดสิบมาร้อย มาหอดสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทะลุสองร้อยงานครับพี่น้อง จนหมอลำเมย จนหมอลำเมยครับแต่ว่าพอทะลุสองร้อยงานปุ๊บ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮากลับมาเบิ่งเจ้าของว่า มันหนักเกินไป ผู้ที่ไปล่ำก็คิดฮอดบ้าน อาจารย์นักดนตรีก็คิดฮอดบ้านนักแสดงก็คิดฮอดบ้าน มันหลายเกินไปครับพี่น้อง ผมก็เลยค่อยๆปรับจาก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่ค่อยๆค่อยๆลดลดลงนะครับ คำว่าลดลงนี่หมายถึงว่า ปกติเดือนหนึ่งสิรับงานเต็มบัดทุกเดือนเลยครับ เต็มเดือนนะครับเดือนหนึ่งสามสิบมื้อเต็มเดือน ส่วนมากจะมีกุมภามีนาเมษา เต็มเดือนแต่ว่าเขามาปรับใหม่ครับพี่น้องเขามาปรับใหม่เขาจะมีมือว่าง สามมือ สามมือนะครับหรือสี่มือ เพราะอย่างวะที่ครับ เพราะว่าศิลปินหมอลำเวลาออกจากบ้านไปโดนเนี่ยคิดฮอดบ้านนี่น้องกำลังใจไม่ค่อยมี เพราะหลังจากที่เขาหยุดจากสองมือเนี่ยครับเขากลับมาบ้านมากอดลูกมากอดเต้ามากอดพ่อมากอดแม่ อันนั้นคือความสุขมาเติมความสุขให้เจ้าของเราค่อยกลับ ไปสู่กับหมอลำใหม่ ครับผมอันนี้คือเป็นอย่างผมค่อยลดจากงานสองร้อยตอนนี้ให้มันมาเหลืออยู่ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยหกสิบสิอยู่ระหว่างนี้ครับณตอนนี้ครับ
แม่รัฐบาล ถ้า เราตาลงในเราออกเดินทาง เดินเดียวนั้นก็มีสวรรค์มาโปรดที่แม่เกิดมาเป็นลูกที่ดีได้ทำการทุกที่สมบัติที่กับพ่อแม่ไม่หมดแต่ในรถเอเดินทางมาเห็นตอนนั้นมันแน่ก็แล้วก็ดี ทำไป แบบรักน้อง ที่ต้องรักเรื่องเรื่องต้องแถวมาขอใจหัวอกกันน้องเกียรติ รักเราเสียแรงการให้เกียรติเขา ตายแล้วไม่ต้องแล้วมากับมัน คนหัวเอ๋ยแล้วคนดูหายคือกี่โน คนงามคนสวย จะไม่ต่อนำมาต่อไม่น้อยรอไม่จบกันเป็นที่เราเห็น นางเขาเพื่อความพอใจด้วยนะ ใจอยู่ ไอ้อยู่น้องเขา เขาลูกน้องสาว เขาแน่นอน หัวใจหมอ